ครับ วันนี้ก็สวัสดีเราแล้วครับผมแค่เที่ยงนะครับผมนี่พบ เราเดินลงมาในป่าเม็ดร็อกนะครับผมป่าเม็ดร็อกมาพบรังนึงนะครับเอาเนื้อจังหวัดครับ เนื่องจากมีลูกคูมีอะไรมากมายนะครับผม เอาเลยนะครับปลาจริงๆนะครับผม ทีมงานเราลุยทุกสถานการณ์ครับน้ำท่วมปลาร็อกลุยหมดครับ แร่ดับพึ่งก็ต้องนั่นนะครับผมเราพลาดไม่รู้กี่รอบแล้วครับผม
เดี๋ยวเราหาไม่ตอบ
นั่นเราหาไม่พบมัน นั่นพึ่งนะครับนี่ต้นแมทนะครับผม ใครว่าในต้นแมทพึ่งไม่ทำนะครับนี่ต้นแมทเตะเป็นสดๆเลยนะครับผม ต้นแมทเตะยังไม่ตายแค่เขาเอ็นนะครับแต่เรายศเตะโล่งเลยครับผม นะครับผม แดดนะครับเขายศเตะโล่งๆแดดเปรี้ยงๆนะครับ นะครับ เราตามมาหลายรอบแต่ไม่พบครับวันนี้ว่าละทีมงานมาหลายคนก็เลยพบนะครับผมทีมงานรับเยอะ แต่ว่าเหนื่อยนะครับเอาดู นี่พลานดำเราขอพักเหนื่อยคนเดียวก่อนนะครับให้ตัดสแมัทมันจะลื่นนี่นะครับผม นั่นนะครับผม ความเสียงตากล้องเราก็เหนื่อยครับผม โรดดุดยันกระบูนะครับผม ยันรีบูก็ร็อกนะครับนั่นครับพลานเราพักมันป้อนนี่เลยนะครับผมเหนื่อย วันนี้เรามากับหลายคนเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวค่อยได้ตอนขึ้นอีกทีนะครับผม ตอนนี้ทำกับมองทำอะไรแพร่ด้านนี้ของตากล้องนะครับผม นี่นะครับกับมองตากล้องนะครับผม นี่ของตากล้องนะครับ ดูปลานดำโน เซียนมองจงนะครับผมตอนนี้เซียนมองจงก็มาครับผม เราไม่ใช้ยากันเพนนะครับผม ตอนนี้พรานแหวตอนนี้รับภารกิจ เดี๋ยวทำในเมืองเลยนะครับผม มาจะป้าในพรานแหวยังไม่มานะครับผมนั่นกำลังฝึกอยู่นั่นครับเดี๋ยวเรารับชมตอนขึ้นอีกทีนะครับรอแป๊บนึงนะครับผม ครับตอนนี้พรานดำแล้วก็ได้เปรียบพร้อมเรียบร้อยไว้ครับตอนนี้ พรานดำแล้วก็ตรงมาที่ต้นเม็ดแล้วนะครับต้นเม็ดครับต้นเม็ด นะครับมุ่งไว้ครับ อันนี้ตากล้องประจำที่แล้วนะครับผม หนังประจำที่หนูรังผึ้งอยู่นู่นนะครับผม นั่นแหละรังผึ้งตะก้อนนะครับ เราจะเราไม่ตามไปที่พลานเราที่นะครับเราหยอบตรงนี้ครับในป่าเม็ด ให้พลานเรา ทำใจแล้วผมจึงจะมองกันนะครับผม ตากล้องจึงจะมองแล้วครับฟันขโมงชงเจงนะครับตอนนี้ นะครับพึ่งอยู่โน่นนะครับ น่าจะเห็นชัดนะครับผมอ๋อน่าไม่ย้อนแสงเท่าไหร่ที่ครับผม ผมก็ซัดเรียกมุมแล้วนะครับพอมันเที่ยงพอดีครับ ไม่รู้ว่าเราจะไปแนวไหน ตากล้องแล้วครับโรยเลยนะครับไม่ตากล้องเลยครับ พลานครับผม ตากล้องในหนังประจำที่แล้วครับผม เห็นนะครับ กล้องกระชังสั้นน้องธรรมดานะครับผม อันนี้พลานเราขึ้นแล้วนะครับผม โอ้ยโอ้ยแล้วครับพลานเราขึ้นไปแล้วครับผม ฝากภาษาเราไว้ด้วยนะครับพลานเรานั่นครับพลานเราขึ้นนะครับผมขึ้นตอนล่างนะครับไม่ได้ปรับไม่องนี่นะครับผม ไอ้รังใหญ่ๆใหญ่ๆนะครับผม นั่นครับควันถึงนะครับควันถึงควันถึงนะครับควันของผมก็ถึงครับผม ถึงทั้งสองควันนะครับผม นั่นครับไม่อ้อแล้วครับผมเอาควันกับขโมงชงจริงครับตากล้องก็ต้องยืนกันนะครับผม นั่นนะครับ นั่นนะครับรังโอ้หน้าวันหลกสวยพอดีนะครับแลข้อไปเลยนะครับผม นั่นนะครับ อ๋อหลกพองามครับหลกพองาม หัวน้ำหวานไม่มากนะครับแล้ว หัวน้ำหวานไม่มากเท่าไหร่แต่ก็พอปิดตานะครับผม หัวน้ำหวานพอปิดตา นั่นนะครับซูมไปแล้วนะครับผม นั่นนะครับ ลองพบซูมได้แค่10 เท่านะครับผมนี่10 เท่าแล้วครับ นะครับหัวน้ำหวานโลกพองามนะครับแต่ว่ารังกับไม่ใหญ่มากนะครับ ก็คิดเป็นคืบเขาคืบผมก็ประมาณ6 คืบนะครับผม
ไอ้ไม้นี่ก็ดีดดีดดีด
นะครับ อันนั้นพลานแล้วครับแล้วเราก็ให้ซุไอยอลงมาให้เห็น สารเราเอาด้วยนะครับผม เรายาซุปเลยพอรังผึ่งครับ นั่นนะครับ พลานเราเอาไว้นะครับผม นั่นครับ อันโหลกนะครับโอ้โหลกพอสวยเลยครับตัวอ่อนผึ้งครับตัวอ่อนผึ้ง ตัวอ่อนผึ้งนี่ยางอะไรก็ได้ครบหมดทุกอย่างนะครับผม นั่น เห็นว่าขัดต้มยำก็ได้นะครับผมผมเป็นนอกากกันนะครับผม นั่นนะครับ นะครับ อันนี้เลยนั่นเห็นนะคือน้ำหวานนะครับผมนั่นนะน้ำหวานไม่ใหญ่มากนะครับ อยู่ในตัดสเม็ดครับแต่เละๆว่าประมาณโคตรนึงน่าจะได้นะครับผม นั่นนะครับ เดี๋ยวประมาณ1 โคตรนะครับรังนี่ อยู่ในต้นสเม็ดเอ็นนะครับ สั้นนิดนึงนะครับบอกกล้องจับมือเดี่ยวครับไม่ได้ทำไม่มีไม้เพลฟี่กันสั้นนะครับผม นั่นแหละพลานเราเอานะครับเราซูมไปเลยตอนนี้ตัดหัวน้ำหวานก็ ตอนนี้พลานเราตัดนะครับ
แล่นแล้วครับ
ครับตอนนี้พลานเราจีย้อนนะครับเดี๋ยวผมก็ไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมต้องเข้าไปเอากันนะครับผม